สวัสดีครับ วันนี้เรา จะมาดูเรื่องฟังก์ชันประกอบนะ เอา diff มาแก้ฟังก์ชันประกอบนะ ก็คือเราเรียน diff มาหมดแล้วทุกสูตรแล้ว มันก็เข้าเข้า เข้าเรื่องยิบยิบย่อยย่อยก็จะเป็นพวกฟังก์ชันประกอบ chain rule implicit function explicit function แล้วก็จุดสูงสุดต่ำสุดนะครับ ค่าสูงสุดสมบูรณ์ต่ำสุดสมบูรณ์ แล้วก็ปัญหาโจทย์อีกเยอะนะ ซึ่งมันก็เป็นเนื้อหาที่เยอะนะ แต่พวกนี้ก็ออกนะ แต่มันจะเป็น diff ง่ายๆ ถ้าออกนะ เป็น diff แบบฟังก์ชันง่ายๆ แต่ส่วนเนี้ยคนก็ทำไม่ค่อยได้กันเยอะ เพราะว่าเป็นการประยุกต์แล้ว นะฮะ แต่อันนี้ก็ยังง่ายอยู่เพราะว่า เป็นฟังก์ชันประกอบ อ่ะเราลองดูฟังก์ชันประกอบคืออะไร ก็คือว่า ในโจทย์เอ้ย ผม diff อยู่ดีๆ เคยมีมี y ตัวเดียว y เท่ากับ x กำลังสองหรืออ่ะเดี๋ยวอันนี้มันให้ y เท่ากับ u กำลังสองมาเอ้ย มันมีอีกฟังก์ชันหนึ่งมา มีสองฟังก์ชัน มีสองฟังก์ชันหรือสามฟังก์ชันสี่ฟังก์ชันก็ได้ มีหนึ่งหรือสองเอ้า งงทำให้เป็นแล้ว อ่ามีสองฟังก์ชันนะ อันนี้มีสองฟังก์ชันนะ แต่เขาต้องการหา dy by dx เอ้า y เราเป็น u u เราเป็น x อ้าวเราก็ต้องบอกเอ้ยงั้น y ของเรา เราอยากให้ y เราอยู่ในรูปของ x แล้วบอกว่า เอ้ย เราก็ต้องมาเป็น ก็ต้องบอกว่า y เราเป็นอยู่ในรูป ต้องการให้ y เป็นอยู่ในรูป f ของ gx นะครับ x ของ gx นะครับ ก็เราต้องการโดยรูปนี้นะครับ ก็เป็นอะไร f ของอะไร ก็เอาตัวนี้มา x บวกหนึ่งมา x บวกหนึ่งนะครับ นะครับ y ข้างหลัง f of gx นะ ผมมองเป็นฟังก์ชันตรง of ตัวนี้นะ งั้นก็คือเท่ากับตัวนี้มานะ ไอ้ตรงไหนเป็น u กำลังสองก็คือเราก็แทนเข้าไปเป็น x อันนี้เราไม่ต้องซีเรียสมาก เดี๋ยวมี chain rule มาช่วยนะ บวกหนึ่งกำลังสองนะ โอเคนะ ก็แตกกระจายมาเป็นเท่าไหร่ หน้ากำลังสอง บวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะ อ่า เรามี y มาแล้ว เราได้ y มาแล้ว ก็คือหา dy by dx ได้แล้ว ก็คือเป็นเท่ากับ diff ของ x กำลังสองบวก สอง x บวกหนึ่งนะ ก็คือ สอง x บวกสอง นะครับ ได้ สอง x บวกสองนะ diff มาแล้วนะครับ ง่ายๆ อันนี้เรา มัน diff ไม่ยากแล้วเพียงแต่ว่าเอามาใช้ประยุกต์หน่อยนะครับ จะเห็นว่าเฮ้ยวิธีการนี้ มันต้องเอาไอ้ตัวเนี้ย ต้องเอาฟังก์ชันหนึ่งที่สองไปไปแทนที่หนึ่ง ฮะ แล้วค่อยมา diff ซึ่งมันก็ไม่ควรถูกไหม มันก็ยุ่งยากนะครับ ก็เลยมีเกมปัญหา chain rule chain rule คืออะไร ถ้าเขาบอกมีฟังก์ชัน เช่นมีฟังก์ชัน y ของของฟังก์ชัน y ที่เป็นฟังก์ชันของ u นะ และ u เป็นฟังก์ชันของเป็นฟังก์ชัน g ที่มีอยู่ในรูปของ x นะ อ่า หรือบางเราสามารถเขียนฟังก์ชันในในรูป chain rule ได้อย่างนี้ จะหา dy by dx ก็คือ ก็เป็นตามสมการนี้ dy by dx เท่ากับ dy by du กับ du by dx นะ อันนี้ผมไม่อ่านให้ฟังนะ ก็คือสรุปไปเลยนะ อันนี้คือ สอง ฟังก์ชันนะ งั้นเขาบอกว่าจากกฎลูกโซ่เนี้ยสามารถประยุกต์ได้มากกว่า สอง ฟังก์ชันขึ้นไป เช่น มี สาม ฟังก์ชัน ก็คืออย่างฟังก์ชันนี้มี y มี y กับมี y เป็นเป็น u นะ อ่า เป็นเป็นเป็นฟังก์ชันของ u แล้วก็ u เป็นฟังก์ชันของ x นะ แล้วก็ x เป็นฟังก์ชันของ t นะ แล้วอยากหาสามฟังก์ชันก็ได้คืออ่าสุดท้ายหา dy by dt ก็คือ dy by du du by dx และ dx by dt นั่นเองนะครับ ให้ให้ดูเฉยว่ามีหลักการนี้ด้วย ซึ่งก็ออกสอบนะ ซึ่งผมจะบอกให้นะว่า ตอนผมเรียนมหาวิทยาลัยผมจำได้ว่า diff อ่ามันเรียนครึ่งเทอมใช่จะหนักลิมิตก็มีฟังก์ชันก็มี diff ก็ไอ integrate เอ้ยไม่มี integrate integrate ครึ่งสองทั้งทั้งเทอมเลยนะ แล้วก็ diff diff อ่าถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย diff ออกแปดสิบเปอร์เซ็นต์เกี่ยวกับ diff อ่ะไอไอไอลิมิตออกแค่สิบเปอร์เซ็นต์ฟังก์ชันอีกสิบเปอร์เซ็นต์หนักที่ diff นะ เพราะมันใช้ diff แล้วนะอ่าเราก็มาดูกันนะครับเรามีข้ออะไรดีอ่าข้อหนึ่ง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 เดี๋ยวว่าข้อสองข้อสองอ๋อข้อหนึ่งเอาง่ายๆก่อนอ่าเมื่อกี้เราต้องเอาฟังก์ชันนี้ไปแทนอันไหนเป็น u แล้วต้องเอานี้ไปใส่ถูกไหมไม่มีไอ้นี่ก็เป็น u กำลังสองแล้วก็ไอ้ u นี่ก็ต้องเอา x กำลังสองบวกหนึ่งไปใส่ด้วยนะถ้าถ้าทำปกติอ่ะไอ้นี่ก็ไปใส่นี่ไอ้นี่ไปใส่นี่วุ่นวายนะครับวุ่นวายมากนะครับวุ่นวายวุ่นวายจริงๆนะครับอ่างั้นเราต้องการหาอ่าตามตามจุดกฎ chain rule เลย dy by dx ใช่ไหมอ่าหา dy by dx ก็กฎ chain rule คืออะไรหา dy by du กับ du by dx นั่นเองถูกไหมแต่เขาจะบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่การตัดกันนะไม่ใช่การตัดกันนะแต่ให้หาสอง สองครั้งมาเทียบมาหาแล้วก็มาใส่สมการที่หนึ่งของเราเองอ่ะแล้วหาต้องการหา dy by d อะไร du นะไม่ใช่ dx นะอ่ะก็เอาตัวนี้มา diff ของมันจะไม่ยากนะมันจะไม่ยากนะอ่าเขาจะหนักไปทางยากๆคือเอาพวก diff ที่เราเรียนมาครั้งก่อนนะนี่ผมก็เอามาใช้ ก็เป็น diff ธรรมดาเองเป็น สี่ ยู ลบสามนะอ่า สี่ ยู ลบสามนะก็เป็นเป็นกอไก่ไปนะอ่าแล้วก็ต่อไปหาอะไร dy by du โอเคทีต่อไปหาอะไร du by dx du by dx นะก็มีอะไร diff ของ ตัวนี้ก็คือ x กำลังสองบวกหนึ่งนั่นเองนะครับคำที่ตัวนี้ก็คือได้ สอง เอ็กซ์ ถูกไหม สอง เอ็กซ์ ก็ได้ขอไข่มาแล้วขอไข่กับขอไก่ไปแทนที่หนึ่งนะก็เป็นอะไรเพราะฉะนั้น dy by dx เท่ากับพวกนี้ออกสอบนะผมก็เจอออกสอบนะ บางคนก็งงนะว่าเอ้ยจะมีสองฟังก์ชันที่เขาสอนนะ ก็คืออะไร เป็นเสียคะแนนฟรีๆนะมันก็ออกไม่ยากนะ อ่าออกไม่ยากนะ เป็นรูปไหน หานี่ อ่ะแล้วก็มาใส่เป็น cu ลบสามถูกไหม อ่าแล้วก็เป็น สอง เอ็กซ์ ถูกไหม อ่า สอง เอ็กซ์ นะ เอ้ายังอยู่ในรูป u อ่ะ ก็ไม่เป็นไรมันแทนที่จะไปทำ เยอะๆใช่ไหมแล้วก็เอาไปเลย เอา u ตัวนี้นะมาใส่นะ เป็น สี่ x กำลังสองบวกหนึ่งนะ ลบสามนะแล้วคูณด้วย สอง เอ็กซ์ อีกทีหนึ่งนะ ก็ไม่มีอะไรเป็นเท่าไหร่ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองบวกสี่ นะครับลบสามคูณกับ สอง เอ็กซ์ อีกทีหนึ่งนะก็คุณจะคูณเลยเข้าไปก็ได้นะประมาณนี้นะ ก็แทนค่าเข้าไปนั่นเองไม่มีปัญหาอะไรก็แค่นี้ประมาณนี้นะ อ่ามาต่ออีกข้อหนึ่ง อ่ามีสามฟังก์ชันนะมีสามฟังก์ชันนะมี y มี u มี x ให้หา dy by dt นะก็มีอะไรแล้วก็สร้างสมการไว้ก่อน dy by dt ใช่ไหมคำตอบสุดท้ายก็คืออะไร dy by du นะครับ กับอะไร du by dx นะครับกับอะไร dx by dt ถูกไหมอ่าสมการของเราต้องการตัวนี้ดอกจันไว้ ก็หาใหม่ก็หาไปเรื่อยๆ ก็ dy by du นะอ่าของ diff ของอะไร สอง u กำลังสองบวกหนึ่งนะ อ่า diff ไปเลยก็คืออะไร diff สอง u กำลังสองบวกหนึ่ง ก็คือได้สี่ u ถูกไหมง่ายเลยนะตอนนี้มันง่ายนะเป็นหนึ่งแล้วกันอ่ะ เอาหนึ่งมาอ่าแล้วต่อไปหาอะไร d อ่าต่อไป dy by du ไปแล้ว du by dx du by dx นะ เท่ากับ อะไร อ่า u เราคืออะไร อ่าเทียบ x นะ สาม x กำลังสองอย่าเขียนผิดนะเพราะมันจะเพลินไว้เราเคย x ไปบ่อยๆอย่าเขียนเป็น x เป็น u อ่าเป็นอะไรเป็น หก x ถูกไหม หก x นะอันนี้ได้ สองนะแล้วต่อไปเป็นอะไร dx by dt นะ คืออะไร diff ของอะไร t t t ผมก็เขียนเป็น x อีกโอ้ติดนะมันติด สอง t บวก t กำลังสามนะเท่ากับเท่าไหร่ ก็คือได้สองนะ diff สองเทอมนะอันนี้ได้สองนะบวกด้วยอะไร สาม t กำลังสองนะอันนี้ก็เป็นอะไร เป็นทางที่สามนะเอาหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามนะเอาหนึ่ง สอง สามนี่นะ ไปแทนในนี้นะ ถูกไหมก็คือเท่าไหร่ งั้น dy by dx ก็คือเท่าไหร่ อันนี้เป็นข้อน่าเสียดายส่วนกลายเป็นแบบทำกันไม่ได้เฉยเลยนะ ง่ายๆนะ ก็แค่มีใส่สูตรนี้แค่เองนะ เป็น สี่ ยู อ่า สี่ ยู สี่ ยู แล้วก็ใส่มาก่อน ใส่ สี่ ยู มาก่อน แล้วก็ไอ้ตัวนี้เป็นอะไร หก เอ็กซ์ นะ หก เอ็กซ์ อ่ะ ต่อไปเป็นอะไร เป็น สองเลย บวก สาม ที กำลังสองนะ อ่า ประมาณ เดี๋ยวก่อน เราก็ต้องทำไงอ่ะ อ่า เราเอ๊ะ ทำไงต่อ มี u มี x มี t แทนพี่ยังไงพี่ ก็ อ่ะ ไปอะไร เอาจน เอา u ก่อน u ก่อน อ่ะ ขัดเป็นข้อๆนะ เป็นข้อๆนะ u คืออะไร u คือ สาม เอ็กซ์ กำลังสอง สาม เอ็กซ์ กำลังสอง ถูกไหม อ่า อ่ะ อันนี้เอา หก เอ็กซ์ มาก่อน ไม่ต้องคิดมาก อ่ะ ยังไม่ต้องคิดมาก อ่า นี่เป็น สอง บวก สาม ที กำลังสองมั้ยอ่า มี x x แล้ว ก็ง่ายนะ x คืออะไร t สอง ที บวก t กำลังสามเองก็คือใส่เข้าไป สี่ สาม คือ สอง ที บวก t กำลังสามนั่นเองนะครับ อ่า แล้วอะไร หกอะไร หกของอะไร สอง ที บวก t กำลังสามนั่นเองนะครับ แล้วก็ อันนี้วงเล็บ อ่า นี่ก็คืออะไรอีก สอง สองอะไร สอง สองตัวนี้นะ สองบวก สาม ที กำลังสองนะ อ่า ประมาณนี้ คุณก็แตกกระจายไปนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ไม่มีอะไรนะ ประมาณนี้ก่อน อ่ะ ต่อมาไปกระโดดไปข้อหกเลยนะ อ่ะ ต่อมา ไอ้ตัวเนี้ย เอ้ย y ก็เป็นเซตา x ก็เป็นเซตา อ้าว พี่ทำไงดี หา dy by dx เฉยเลย อืม งั้น dy by dx ของเราก็คือเท่าไหร่ dy by d theta ถูกไหม กับ กับอะไร d อะไร dx by d theta โอ้ย มันก็ไม่ตัดกันดิ สมมตินะ นั่นเป็นมันต้องเป็น d ทุกทีเห็นเป็น d theta กับ อ่า dx by d theta ถูกไหม ต้องเป็นอย่างนี้ถูกไหม อ่า มันต้อง มันต้อง มันต้องตัดกันได้ใช่ไหม เหมือนกับตัวกันก่อนอะถูกไหม เหมือนกับมันตัดกันได้ถูกไหม แล้วทำยังไงดีอ่ะ อืม เราก็มองเป็นรูปนี้นะ เท่ากับอะไร เท่ากับอะไร dy by d theta อันนี้เป็นอะไร เอากับ d theta by dx ได้ไหม ประมาณนี้นะ เรา เรา เราต้องมาให้อยู่ในรูปรูปนี้นะ คุณลองไปทำดูนะ อืม นี่คือฝากไว้เฉยๆ อันนี้เฉลยนะ อยู่ในรูปนี้นะ